ทำไมรถถังของอเมริกาหลายคันในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึงติดอุปกรณ์แบบนี้ และอุปกรณ์แบบนี้คืออะไร มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อุปกรณ์แบบนี้เราเรียกว่า DD Duplex Drive นะครับ หรือทหารอเมริกาเขาเรียกเล่นๆว่า Donald Duck Tank นั่นเองนะครับ โดย DD Tank เนี่ยมันก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยให้รถถังนะครับ สามารถเคลื่อนที่นะครับและลอยบนน้ำได้นั่นเองนะครับ โดยจะเป็นการนำเอาอุปกรณ์นะครับมาติดตั้งรอบๆรถถังนะครับทำให้รถถังเนี่ยสามารถนะครับลอยตัวอยู่ในน้ำได้นะครับ รวมไปถึงนะครับยังมีการติดตั้งอุปกรณ์คล้ายกับเรือนะครับหรือใบพัดนะครับบริเวณด้านท้ายของรถถังทำให้เคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วย และนวัตกรรมแบบนี้ช่วยให้อังกฤษอเมริกาและฝ่ายพันธมิตรเนี่ยเอาชนะนาซีเยอรมันได้นะครับ บุคคลที่คิดค้นระบบนี้ชื่อว่าคุณนิโคลัสปีเตอร์ซอเรลนะครับสตอลเลอร์นะครับ และอุปกรณ์ที่ติดรอบรถถังเนี่ยก็จะทำมาจากผ้ากันน้ำนะครับ และมีโครงคอยพยุงรถถังไว้นะครับ